ส่งมาได้ครับที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเห็นแล้วมาที่ฟาร์มาเทนเล่นชิก 1-2 กันแล้ว 1-2 กันลูกนี้แรดฟอร์ดลองยิงลูกนี้และไปประตูไหมแล้วยิงเรียบร้อยเขาเห็นดีกฟานมาเทนฟานมาเทนลูกนี้เราลองยิงดีดไป โอ้ละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับช่อง FI2 Channel นะฮะ นี่เราก็จะมารีวิวผู้จัดการทีมมันนะครับผมก็ จะเป็นใครอะไรไงก็ก่อนจะไปชมก็ทุกครั้งเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแล้วก็เลื่อนไปทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ เป็นคนแรกๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเรา จะมารีวิวเนี่ยมันคือโค้ชทีมอะไรนะครับ นี่เลยครับผม โค้ชของเชลซีครับ Thomas Tuchel นะครับผมในระบบ 5-2-1-2 ครับ เป็นระบบที่ถือว่าเป็นแผนใหม่นะครับที่เพิ่งจะได้ ขายนะครับอาจจะไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ นี่นะครับผมก็เพิ่งจะได้มานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันครับว่าแผนนี้ของทูเคิลจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันใน แรงเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ครับผมก็อีเวนต์นะครับผมเล่นอีเวนต์หมดแล้วกันนะ นี่ก็เป็นเวลานะครับผมก็ใกล้แล้วนะฮะสำหรับ matchday นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทีมชาติหรือสโมสรก็ ต้องรอติดตามชมตอน 8 โมงตรงนะครับ แล้วก็จบตอนนี้น่าจะให้ทุกคนได้ดูกันว่า จะเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรากดเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือผมก็ พากไปและเล่นไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับจะได้ อาจจะมี การเล่นภาคด้วยเนาะอ่ะแล้วเราก็อยู่ 1,600 นะครับผม 1,604 นะครับ ก็ ตกไป 1,500 มาก็ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเป็น 1,600 นะครับผมก็ โหขึ้นถือว่ายากมากๆเลยนะครับสำหรับแรง 1,600 สำหรับคนที่ไม่ได้เก่งหรือว่า ไม่ได้มีแบบว่าการลงไปแข่งอะไรเงี้ยก็ นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับมาเจอกับ 1,032 นะครับ แฟนแมนยูเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ครับผมก็เป็นระบบ 5-2-1-2 นะครับสำหรับ ทูเคิลนี่ครับผม โรนัลโดไม่ฟิตนะฮะเราเอาคา บีอลอนโซแล้วก็กันนะครับแล้วก็เล่นนั้นนะ ส่วนเปดี้นะครับเปดี้ก็เอาลงกันนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง ไปด้วยกันฮะเจอกับแผนที่ผมใช้หลักๆเลยคือแผน 4-3-1-2 นะครับโอ้โหเอานะครับผมตอนนี้ หลัง 5 กับหลัง 4 ใครจะเหนือก็กันนะครับ ก็ถ้าเกมนี้อาจจะพากน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็คือ นี่คือพากไปเล่นและเล่นไปแบบสดๆเลยนะครับก็ อาจจะมีพากเล็กน้อยเนาะนะครับต้องขออภัยทุกคนด้วย นะครับ
Well, a very good evening to you on what is pretty close.
ผมขออนุญาตปรับเสียงกันละกันนะครับ อ่ะปิดเสียงเลยก็แล้วกัน มาครับมาที่ฟาร์มาที่ครับมาที่คาบิอลอนโซครับ ไปดิ แล้ว ส่งขึ้นมาแล้วก็ปิดหรือเปล่าโอ้โหออกหลังไปเลยครับ เป็นลูก ทุ่มของแมนยูครับฝั่งเขาครับ มาที่อินิสตา ถึงมาอ้าวไม่ถึงครับมาที่คาร์ลอสไปดีครับ แคม ฟาร์มาเทนครับและจะวันทูเอานี้ได้ไงได้ไหมแล้วอยู่ครับที่แรดฟอร์ดไง แรดฟอร์ดเห็นและแทงให้กับโลโกฟานมาเทนครับ จังหวะทักทายแรกเป็นของแมนยูฝั่งเราครับ แม่ ผู้รักษาตัวต้องออกแรงเซฟเลยครับ และเปิดเลยทันทีก็แล้วกันครับลูกนี้แล้วมงมา แล้ว ยิงจังหวะนี้แล้วโอ้โห ไม่เข้าครับเออร์วินครับ จังหวะหัวด้วยซ้ายบอลเล่ลูกนี้ครับจับแล้วยิงทันทีครับแต่ไม่เข้าครับลุย พาซิโต้ครับมาที่ มานี่ครับ คาบิลอนโซ แรดฟอร์ดพลิกแล้วลูกนี้ฟานบาเทนแล้วเห็นแล้วยิงโอ้โห ติดเซฟแล้วครับ ไปลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นคนละฝั่งครับ สองทักทายแรกพลิกหลบมาแล้วยิงของฟานบาเทนแล้ว ไม่ผ่านมือครับ นะเปิดมาเลยครับเดวิดเบคแฮมเปิดมานี่เปดี้ลองมงนะคาร์ลลองยิงเลยก็แล้วกันตรงนี้โอ้โหไม่เข้าอยู่แล้วครับ โอ้โหสองฟูลแบ็กนี่ยิงกันคนละครั้งแต่โอกาสนี่ ก็จะเฉียดเหมือนกันนะครับตอนนี้เปดี้มา ส่งมาได้ครับที่แรดฟอร์ดเห็นแล้วมาที่ฟาร์มาเทนเล่นชิควันทูกันแล้ววันทูกันลูกนี้แรดฟอร์ดลองยิงลูกนี้แล้วไปประตูไหมแล้วยิงเรียบร้อยครับผมเป็น1-0จาก หมายเลข39ครับผมมาคาร์แรดฟอร์ดครับ จังหวะเล่นชิควันทูกันจนทำให้กองหลังนี้เขาขึ้นมาสูงแล้วเห็นช่องและแทงคืนตรงนี้แล้วก็ เรียบร้อยเลยครับจังหวะแรกยิงชนเสาไปแล้วเกือบไม่เป็นประตูด้วยครับตอนนี้นะ แล้วมาที่โยฮันครับยิงลูกนี้ก็ติดเซฟโอลิเวอร์คานครับโรบินมา ที่เบคแฮมครับเบคแฮม คาบิอลอนโซครับอลอนโซเปลี่ยนมาทางซ้ายเลยครับลูกนี้ เปิดติดครับ ยังนั้นทุ่มอยู่ครับ คาร์ลอสอลอนโซครับอลอนโซ แรดฟอร์ดถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับนี่บูโน่ ฟร์นันเดสบูโน่ เวล่าครับโยนครับ วันนี้คาร์ลอส ซอนฮมิน ซอนรับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับซอนฮมิน แล้วแรดฟอร์ดช้าลูกนี้ครับแล้วเห็นดีโกฟานมาเทน ลูกนี้เราลองยิงติดไปและเรียบร้อยครับ2-0จาก2กองหน้าฟานมาเทนเอาละครับ2-0ครับผม เอาละครับซองมินครับมา ดิบูโนฟานเดสอิเนสตา มาที่ ฟานไดครับโมโน เวลาครับ วนครับ อิเนสตามาที่แบ็คขวาซอนฮมิน ซอนฮึงมินจะให้กับแรดฟอร์ดก็โผล่สไลด์ยิงครับแต่โดนคนนั้นครับ และโดนไปเหลืองไปเลยหรือเปล่าครับท่าน นี่เป็นร่างของฟิวเจอร์นะครับผมสลับมาคัดแรดฟอร์ดโดนเหลืองไปเลยครับ โอโลคานมันมาที่ฟาร์มเคเออร์ครับ เออร์วิน แบ็คแข้งครับ มาที่ปุโย คาร์ลอสครับคาร์ลอสเปิดมา แรดฟอร์ดถึงไหมไม่ถึงครับตรงนี้มาที่ฟันไนท์มาเวลียามาที่ ซองมินครับเล่นวันทูกันแรดฟอร์ดตรงนี้ เออครับมาที่อลอนโซ แรดฟอร์ดเห็นเปดี้ลูกนี้แล้วเปดี้ลองยิงเลยก็แล้วกันครับโอ้โห จังหวะจะส่งคืนครับแรดฟอร์ดตรงนี้แต่ไม่ถึงแล้วครับ วิเอล่ามา วิเอล่าเปิดมาลูกนี้โอ้โหมาที่บูโน่ แล้วเปลี่ยนมาทางด้านนู้นนะครับมาที่อินเนสตาซอนฮมินพลิกหลบมาแรดฟอร์ดตรงนี้ครับแรดฟอร์ดแล้ว มานี่ครับประมาณได้ ฟานมาเทนครับ ฟานบาเทนถึงหรือเปล่าอินเนสตามาโยนครับ โยนครับ นี่เป็นเพลงเขาครับ สองเพลงสุดท้ายจะเป็นประตูหรือไม่ลูกนี้แรดฟอร์ดจะพลิกหลบแล้ว แล้วก็น่าจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับเรื่องแรกมาที่วิล่าแล้วมาที่แรดฟอร์ดแล้วส่งมา และติดปุยโยครับแล้วเปิดทันทีเลยก็แล้วกันครับผมน่าจะจบครึ่งแรกไปเลยครับนำอยู่2-0ครับจาก2กองหน้าของเราครับผมฟาร์มาเทนแล้วก็มาคัดแรดฟอร์ดครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไป เจอครึ่งหลังกันดีกว่านะครับผมว่าเขาจะ เปลี่ยนแผนหรือว่าอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ ครึ่งหลังนะครับผม ซอมินครับ เขาเปลี่ยนเอาแรชฟอร์ดลงไปแล้วก็เอาคริสเตียโน่ขึ้นมาแทนครับ และโยฮันครับลูกนี้โอ้โห ได้หรือเปล่า เบคแฮมครับเบคแฮมลองเปิดเลยก็แล้วกันครับลูกนี้ ฟานบาสเทนเจอกับโคลิบารีไม่ถึงแล้วครับวิล่าและเปดี้จำมันได้ไหม เปดี้มา และเปดี้จะได้บอลอีกแล้วครับวันนี้มาที่ฟานเคปเออร์ครับ และมันจะให้อ่ะ โยนครับโยนครับนี้เออร์วินมา เออร์วินเบคแฮมเออร์ครับเปดี้ และจะให้กับเบคแฮมตรงนี้เบคแฮมมาได้ไหมไม่ได้ครับมาที่บูโน่ส่งติดเปดี้ครับตรงนี้มาเข้าทางเออร์วินส่งขึ้นมาเปดี้ และลูกนี้ครับมาที่ปุโย มานี่ครับ คาร์ลอส คาบิอาโซ เปดี้ และส่งมาให้แรดฟอร์ดส่งให้แล้วฟานบัตเทนลูกนี้โอ้โหจะง้างขายิงครับ แต่ติดโคลิบารีครับเจ้านี้บูโน่ฟานเดครับเกมสวนมา แล้วมาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับแล้วติดปัวโยครับจะให้กับซองมิน แล้วเปดี้ก็ส่งเสียอีแล้วครับลูกนี้มาที่จะให้กับซองฮามิน และลูกนี้คริสเตียโนโดนมันได้ จนครับ ไป มาที่โอ้โหเกือบส่งผิดแล้วครับลูกนี้ เบคแฮมครับเบคแฮมยังไงเบคแฮมได้บอลอยู่ เจอกับคริสเตียโนโรนัลโดฟามาเทน จนคาคาปิล่ามา ซองมิน แล้วนี่โอ้โหส่งติดขาตรงนี้ครับ ส่งอย่างนี้ครับแรดฟอร์ดพลิกหลบมาแล้วลูกนี้จะให้กับฟานบาเทนแต่บอลมันไม่แรงพอครับถึง มาที่ซองมินคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แต่เออร์วินมา เออร์วินส่งแทงมาให้กับฟานบาเทนให้วิ่ง speed หนีครับคูเบอรี่นะเป็นลูกทุ่มของทีมเราครับ จะทุ่มโดยเดวิดเบคแฮมครับมาที่เออร์วินอลอนโซครับอลอนโซไง ได้ไหมมาที่วีล่าครับ วิอีล่า ซอนฮมิน อิเนสตาแทงให้กับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วยิงหรือไม่แล้วดูครับยิง ได้ไหมติดโอ้โหครับ จะมาเข้ามาของปุโยทันพอดีครับ แล้วมาที่ ฟานได้ลูกนี้ครับ แล้วเกียร์ขาได้ตรงนี้ครับเกียร์มาได้ไหมฟาบาเทนไม่ถึงครับอิเนสตามาที่วิเอล่า โอ้โหจะส่งให้กันนะกับส่งได้ไหมครับ แล้วติดเบคแฮม ตะบอลยาวไป แต่บอลยาวไปครับมาที่คริสเตียโนโรนัลโดซอนฮงมินแล้วโยฮันครับแล้วตรงนี้มั้งไหมได้หรือเปล่าได้ไหมแล้วก็ออกมารับบอลเลยครับ วลคานแล้วเปิดทันทีครับมาที่ฟาร์มบาเทน มาที่คาบิอาโซ ตอนนี้โอ้โหส่งเลยไปดี้ไปเลยครับแล้วคริสเตียโนโดช้าไปโดนเข้าบอลมาได้ และลูกนี้แรดฟอร์ดแล้วก็จบเกมเลยครับ ด้วยสกอร์2-0นะครับผมก็สำหรับ การรีวิวโค้ชของเชลซีนะครับผม โค้ชหลัง 5 กองหน้า 2 คนนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับผมสำหรับโค้ชนี้ก็ สามารถนะครับผมไปเลือกใช้เลือกซื้อกันได้นะครับผมเพราะเป็นโค้ชหลัง 5 นะครับผมสำหรับ แผนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าจะเป็นแบบการ counter attack หรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงครับผมเราไปดูกันนะฮะ นี่ครับผมก็เป็นระบบของ Tuchel นะครับผม 5-2-1-2 นะครับก็ ถ้าใครมีชุดวันนี้ก็สามารถจัดได้ประมาณนี้เลยนะครับแต่แบ็คขวาผมไม่มีนะก็ต้องขออภัยด้วยนะ มีคาฟูแต่มันไม่ได้เป็น สีชมพูครับเป็นสีทองแบบนี่ครับผมแบบนี้ฮะเป็นแบบปูโย สำหรับทูเคิลนะฮะผมก็ จะต้องเพิ่มรับเอานะครับผมก็คือ อาจจะให้น้อยไปหน่อยนะสำหรับMessenger Skill นะครับ นี่ผมก็เป็นประมาณนี้ครับผมเป็นระบบก็คือสไตล์ก็คือเป็น position game นะฮะในการครอบครองบอลต่อการต่อบอลสั้นและบอลยาวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ระบบก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือ2แผนก็คือไม่มี counter attack นะฮะผมก็คือการ เอาบอลไปจากหน้าประตูตัวเองการต่อบอลขึ้นไปเองการต่อบอลสั้นๆนะครับหรือว่า ยาวก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนนะฮะ ชินกับแผนหลังห้านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับแผน Thomas Tuchel นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ ขอลาทุกท่านนะครับผมทุกคนนะครับ ขอลาทุกคนก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมก็เลยก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนครับผม